เสร็จกูไอ้สัตว์ เรียบร้อย ไปดีกว่า โอ้ย
Headshot.
ใครเนี่ย โดนตายกันหมดตายแน่ เชี่ยไปไหนนะ เก็บของกูแล้วหนีเหรอ เรียบร้อย
Like a red-headed stepchild.
MC บอกก่อนนะครับ MC เซิร์ฟนี้ แรและแรงนะครับ
Headshot.
4 คิวแล้ว เฮ้ยเหี้ย
Dick.
เชื่อว่ามันโดดตามมาแน่เลยสัตว์กูไปดีกว่า นั่นไงกูว่าแล้ว ไอสัตว์กูรอด
Headshot.
สัตว์เก็บของกูไอ้เหี้ย เก็บแล้วไปเลยนะไอ้เหี้ย อย่ามายุ่งกูโอ้ย แม่งเอ้ย กูบอกให้ไปไง สัตว์